ใครที่มีอาการตาพร่าตาลายนะครับ เราจะกดกันอยู่สองจุดนี้นะ จุดที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ จุดที่สองอยู่ตรงนี้นะ แก้ตาพร่าตาลายปวดศีรษะนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ ถ้าสมมุติจะกดข้างขวาเนี่ย เราใช้มือขวานะครับ บริเวณอยู่ใต้ใต้ฐานกะโหลกตรงนี้ ตรงนี้คือกระดูกตรงกลางนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ จับอย่างนี้ครับ แล้วก็ดันไป กดจนรู้สึกตึงๆนะ แล้วก็ค้างไว้ สิบ วินาที สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อน ก็ต้องถาม ถามคนโดนกดด้วยว่ารู้สึกมึนเวียนศีรษะหรือเปล่า ถ้าสมมติกดไปแล้วรู้สึกว่า โอ้ รู้สึกเวียนหัวจะเป็นลมอย่างเงี้ย จุดนี้อาจจะกดไม่ได้ครับ ใน ในบางคนนะ แต่ส่วนใหญ่กดได้ครับ แล้วก็แก้ปวดศีรษะ ตาพร่า ตามัวได้ดีครับ จุดนี้นะ บางคนก็ตึงมากๆเลย คนที่ปวดศีรษะเนี่ย ปวดตาพร่าตามัวนะ จุดนี้จะตึงมาก แล้วก็ทำให้กดไปแล้วเนี่ยจะรู้สึก บางคนก็จะรู้สึกล้าวขึ้นศีรษะได้เหมือนกันครับ อ่ะ ดูฝั่งนี้บ้าง ตรงนี้ อ่ะ อยู่ตรงนี้ครับ ปึ้ง ตรงนี้เลย กดปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เราก็ไม่ได้กดแรงมากนะ กดแค่ถึงชั้นกล้ามเนื้อนะครับ แค่พอรู้สึกว่าตึงๆ นะ ก็ช่วยได้ ทำให้สองจุดนี้คลายตัวก็จะทำให้ตาพร่ามัวเนี่ยอาการดีขึ้นได้ครับ มองเห็นอยู่เนาะ เออ วิธีกดก็ไม่ ไม่ยากครับ นี่จุดตรงนี้เอง สองจุดง่ายๆ ลองไปทำกันดูครับ กดนานแค่ไหน ประมาณ ห้าถึงแปด รอบ ผมว่าก็น่าจะนิ่มแล้วแหละ แล้วก็น่าจะดีขึ้นครับ ลองไปฝึกทำกันดูครับ